อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่จะใช้สอนในหลักสูตรในการทำสีพ่นนะครับ สีพ่น ลงบนไม้ทั้งหมดคือ3ชนิด เพราะฉะนั้นคนที่เรียนเนี่ยก็จะได้ความรู้ทั้ง3แบบเลยนะครับจากการทำสีพ่นอย่างเช่นตรงนี้ก็คือไม้ MDF การที่จะทำสีพ่นลงบนไม้ MDF จะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็มาด้านหลังนี่ผมจะทำเป็นไม้อัด เพื่อให้เรารู้ว่าถ้าเราทำงานในไม้อัดเนี่ยมันจะต่างกับ MDF นะครับเวลาที่เราทำสีขั้นตอนจะแตกต่างกันเล็กน้อย ครับจะโป๊ไงให้เรียบแล้วก็การเก็บอย่างนี้เราเรียกว่าสัน เราจะเก็บยังไงให้มองสนิทนะครับแล้วโดยเฉพาะสัน MDF เนี่ยอันนี้ก็คือทำโชว์ไว้ให้เห็นสัน MDF ให้ผู้อบรมได้รู้เทคนิคในการทำเก็บขอบมันด้วย นะครับ ข้างบนนี้จะวางกระจก แล้ว ส่วนนี้ตรงนี้คืออีกที่หนึ่งเวลาที่เราทำตู้เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าไม้ปะขอบเราก็จะปะบนแผงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อเราจะทำไงเนี่ยคือตัวนี้ต้องเรียบเลยต้องไม่ให้เห็นเป็นเส้นนะครับ เวลาทำสีออกมาเนี่ยก็ต้องเป็นเนื้อเดียวกันเลยมองแล้วเป็นไม้ชิ้นเดียวกันวันก็คือการพ่นสีลงบนไม้สักไม้สักนี่ปัญหาของมันก็คือ ยางไม้ถ้าเราพ่นสีขาวไปเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยชอบไม้สักแต่ต้องการเป็นสีขาวก็คือจะพ่นขาวทับไปยางไม้จะออกมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีวิธีบล็อกยางไม้โดยทางไทยวาชินสนับสนุนในเรื่องน้ำยาตัวที่จะกันยางตัวนี้มานะครับให้เราได้เรียนรู้กัน
ส่วนเหตุผลที่เลือกขนาดเท่านี้นะครับเพราะว่าเป็นช่องเล็กเนี้ยคือเวลาพ่นเนี่ยให้เราได้รู้จักเรียนรู้ในการพ่นในช่องที่แบบว่ามันแคบนะครับก็เดี๋ยวพวกเนี้ยจะเกิดการสากนะครับเวลาที่เราพ่นไปเนี่ยเราจะทำไงให้ผิวงาน ชิ้นงานของเราเรียบ นะครับ ชิ้นงานตัวนี้มันจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าหลักสูตรตัวนี้ผมต้องการให้วันเดียวจบเลย ทั้งโป๊ทั้งขัดทั้งพ่นตอนนี้ถ้าเป็นคนที่เคยทำงานอยู่แล้วเนี่ยคือวันเดียวก็สามารถทำจบได้แต่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยที่เข้ามาอบรมเนี่ยยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยวันเดียวคงไม่จบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะใช้หลักวิธีว่าให้เราพยายามทำให้ครบอย่างเช่นว่าพ่น MDF ได้ด้านหนึ่งนะครับพ่นไม้อัด ด้านหนึ่งพ่นขาได้ขาหนึ่งคือขาไม้สัก นะครับคือเราทำให้มากเท่าที่จะมากได้คือ ไปสุดตรงไหนก็คือแค่ตรงนั้นแล้วที่เหลือเราก็เอากลับไปทำเป็นการบ้านไปครับเพราะพวกเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย มาในวันรุ่งขึ้นอีกและอีกอย่างหนึ่งค่าอบรมก็มันก็จะได้ไม่ต้องไปบวกเพิ่มเติมขึ้นไป นะครับ หรือว่าเป็นการบ้านไปแล้ว ถ้าติดขัดยังไงก็หรือว่าทำเสร็จแล้วแล้วยกมาให้ผมดูแล้วก็ได้เดี๋ยว ในงานตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีการ จำลองว่าทำแบบว่าพ่นเสียแล้วเราจะแก้ไขยังไงด้วยนะครับก็คือให้เรารู้วิธีการแก้ไขด้วยเมื่อเวลาที่เราพ่นงานเราเสียหาย ครับ แล้ว ก็สีที่จะใช้ก็เป็นสี TOA นะครับส่วนทินเนอร์จะเป็นของนิโก้
ครับเป็นผู้ให้ความสนับสนุนมาเต็มที่เลยนะครับของนิโก้นะครับ